นั่นตัวอะไรนะขาเยอะแยะไปหมดเลย มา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 เป็นสัตว์เลี้ยงของฉันนะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรอยู่ในรองเท้าเนี่ย อืมมีสัตว์อะไรให้เราจับบ้างนะ เอ๊ะ เฮ้ย นั่นอะไรขาวๆน่ะใช่ไข่กบหรือเปล่านะ เฮ้ยไปดูใกล้ๆแล้ว เฮ้ยอะไรวะเนี่ยไข่กบหรือเปล่าเนี่ย อืมอืมเอ๊ะ ตัวมันไปไหนนะ จะจับเอามาเป็นสัตว์เลี้ยงสักหน่อย สงสัยมันคงไปที่อื่นแล้วแหละ ไปหาอย่างอื่นมาจับเป็นสัตว์เลี้ยงแทนดีกว่าเออ ลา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  เฮ้ยนั่นตัวอะไรนะขาเยอะแยะไปหมดเลยนี่มันตะขาบนี่นะเราเคยดูในสารคดีทำไมแกไม่ใส่รองเท้าล่ะเนี่ยหรือเพราะแกไม่มีตังค์ซื้อรองเท้าล่ะสิ <laughs> ฉันเริ่มรักแกขึ้นมาแล้วสิ มาให้ฉันจับเป็นสัตว์เลี้ยงซะดีๆนะ มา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 เป็นสัตว์เลี้ยงของฉันนะ เอ้ย นี่ได้แล้วเจ้าตะขาบน้อยฉันจะดูแลแกอย่างดีเลย นี่ เรามานั่งดูทีวีกันนะเฮ้ยจะกัดฉันเหรอฉันไม่ให้แกกัดหรอกนี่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 อุ้ยขาก็เยอะเดี๋ยวฉันเปิดสารคดีตะขาบสาวให้ดูนะมามาดูทีวีกันดีกว่าเนาะอืมสาวตะขาบเต็มไปหมดเลยขาวสวยหมวยอึมเลยเห็นไหมนี่ อุ้ยข้าศึกบุกสงสัยเมื่อเช้าพ่อเติ้ลเอานมบูดให้เรากินอีกแล้วแน่เลยอุ้ยอุ้ยโอ้ยโอ้ยแกรออยู่นี่ก่อนนะเดี๋ยวเดี๋ยวขอขอขอไปจัดการข้าศึกก่อนนะ อุ้ยอย่าหนีไปไหนนะอย่าหนีไปไหนนะเดี๋ยวมานะ อุ้ย อุ้ยอุ้ย
A few moments later.
สบายท้องแล้วเว้ยหมดไส้หมดพุง <laughs> เฮ้ยเจ้าตะขาบน้อยเฮ้ย แกหายไปไหนแล้วเนี่ยเฮ้ย เจ้าตะขาบน้อยแกทิ้งฉันไปอีกแล้วเหรอเนี่ยฉันยังดูแลแกไม่ดีใช่ไหม ฉันคงดูแลใครไม่ได้จริงใช่ไหมเนี่ยเลี้ยงตัวอะไรกันหนีไปหมดเลย
จูเนียร์เป็นไรอย่างเงี้ยร้องไห้ทำไมเนี่ยอกหักใช่ไหม
ตะขาบอะดิมันหนีผมมาอีกแล้วอะพี่
ฮะ
เจ้าตะขาบน้อยอะสัตว์เลี้ยงของผมอะ
ใครบอกให้เอาตะขาบมาเลี้ยงเป็นสัตว์เลี้ยงมันอันตรายรู้ไหมถ้ากัดไปมันถึงตายเลยรู้ไหม
จริงเหรอพี่
ใช่ เอาอย่างนี้เดี๋ยวพี่จะออกไปข้างนอกอ่ะเดี๋ยวพี่ซื้อสัตว์เลี้ยงมาให้เราเดี๋ยวรอให้รู้ไหมเดี๋ยวพี่มาแป๊บเดียว โอ้วันนี้ก็ร้อนจังเลย อืมรองเท้าก็เล็กจังเลย สายละรีบไปดีกว่า อืม เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยอะไรอยู่ในรองเท้าเนี่ย เฮ้ย อุ้ยโอ้ยอะไรอยู่ในรองเท้าเนี่ยโอ้ยอืออุ้ย อุ้ยกัดว่ะโอ้ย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  โอ้ยโอ้ย